สวัสดีครับบ่ายๆวันจันทร์นะครับผม EP ที่ 55 นะครับผมมีพระ ค่อนข้างหลากหลายและเยอะนะวันนี้ค่อนข้างหลากหลายและเยอะมากเลยนะครับ นะ มีทั้ง สมเด็จรูปหล่อนะครับหลายวัดนะ เราติดตามชมเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ FC ด้วยนะครับ นะผมไล่เลยนะครับ นี่องค์แรกครับ เป็นพระสมเด็จนะครับฝากกุนะครับวัดระฆังฝากกุบางขุนพรหม นี่ครับ ง่ายๆพี่ง่ายๆครับ ง่ายๆเลย นี่ คนดูเนื้อดิพี่ เนี่ยดูเนื้อเห็นไหม เอา 9,000 บาทครับ นะครับ เอา 9,000 บาทครับนะครับแคปหน้าจอนะครับ โทรมาได้นะครับ 0984430553 นะครับ พระอันนี้ดูง่ายพระแท้แบบแท้เลยนะครับ ต่อไปนะครับพี่เป็น พระบางขุนพรหมนะครับเกศบัวตูมเป็นพระกูเก่าครับ นะครับเขามาอย่างนี้เลยนะครับนี่ เอา 4,000 บาทครับ เอา 4,000 บาทครับนี่ พระกูเก่าพี่ดูเนื้ออย่างนี้เลย นี่ดูพระกูเก่า นะครับ นี่ครับฐานแซมนะครับเสียดายหักนะ เอา 2,500 แล้วกันนี่หักอย่างนี้เอา 2,500 นะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม มานะครับ ต่อไป พระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังแม่พิมพ์โบราณเนี่ย ครับเนื้อนุ่มเน่าพี่ลงรักเอา 4,000 พี่ดูชอบนะไปไวหน่อยนะครับเพราะพระเยอะมากเลย นี่ครับ องค์นี้ก็เคยเหมือนจะเคยเอามาไลฟ์มั่งแล้ว มาแบ่งปันอีกรอบนึง นี่ครับนี่คือพระเก่าของผม วันนี้เอา 5,000 พอนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังมีรักด้วยรักหนาๆพี่ รักหนาๆมีภาพศัตรูให้หลังปาดปาดหลังแบบหลังดารา พระแท้ดูง่ายๆนะครับนี่เอา 5,000 บาทครับ ไปไวนิดนึงนะ ต่อไปนี่ได้มาใหม่เลยพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับพี่ดูหลังไงหลังอย่างเงี้ยหลังคือหลังง่ายๆหลังเบสิกหลังง่ายๆดูมวลทรงมวลสาร นี่ครับผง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  นี่ครับเอา 4,000 บาทครับ โทรมาได้เลย นะครับ นี่ฮะ เจดีย์วัดระฆัง นี่ครับหลังอย่างนี้นะเขาซื้อขายกันเป็นล้านนะ ให้พี่ดูชอบค่อยเอาไปนะเอา 6,000 บาทครับ พระรอดนะครับ เอา 3,000 พี่พระรอด นะครับมา เดี๋ยวผมให้ดูจอบเล็กนี่ที่เด็ดเลย จอบเล็กนะครับพิมพ์แข้ง พิมพ์เท้ากระดก พี่ดูเม็ดแร่นะ นี่เม็ดแร่เงี้ยไม่มีเก๊แน่นอนองค์นี้ไม่มีเก๊แน่ นี่เม็ดแร่เห็นไหม โคตรลึกเลย นี่เม็ดแร่ฝังอยู่นี่ เขียวอมเหลืองโลหะเขียวอมเหลือง หลังออกน้ำตาลน้ำตาลโอ้ย ตัดช่อชัดเจนนะครับหล่อช่อแน่นอนนะ นี่ครับ ไม่มีใครขายราคานี่แน่นอนเอา 25,000 ครับพี่นะครับใครดูชอบก็ทักมาได้เอา 25,000 ครับ นะครับอันนี้จอบเล็กพิมพ์แข้งตรง เดิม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 นะครับเดิมเดิม อันนี้เอา 4,000 เอาเดิมเดิมเอา 4,000 นี่เดิมเดิมเอา 4,000 นะครับ นะครับต่อไปนะครับรูปหล่อมั่งละ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนี่ อันนี้โคตรสวยจมูกโด่งๆคมๆเขียวอมเหลืองโลหะเขียวอมเหลืองรอยประกบข้างชัดเจน นี่อย่างนี้คือแท้แบบมันแท้จริงๆว่าหนีไม่ออก นะครับนี่ครับดูก้น นี่ฮะ ผมเอา 40,000 แล้วกันนะครับเอา 40,000 บาท ดูชอบก็เอาไปดูไม่ชอบไม่ต้องเอาไปนี่เอา 40,000 บาทครับ นะ ต่อไปมารูปหล่อเบตง นี่เนื้อนวะนี่ขัดยาเดิมๆแห้งๆโอ้โหแห้งๆเลยพี่ ต่อโคดนัมเบอร์9นี่แห้งๆครับเนื้อนวะ เอา 8,000 บาทครับ เอาเป็นว่ามันโอ้สุดๆแล้วพี่หามันโคตรยากแล้ว ขัดยาเดิมๆนี่ รูปหล่อเบตงนะครับแล้วอีกองค์นึงผมไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่นะ นี่เนื้อนวะเหมือนกัน ปิดทองเก่ามา นัมเบอร์91ครับ เอาเท่ากันนะเอา 8,000 บาท นะพระดูง่ายพี่พระดูง่ายพระดูง่ายนะพระดูง่ายเลยนะครับสไตล์การ์ตูนเมืองจันทร์ดูง่ายเลย นะครับ องค์ที่3นี่อันนี้ก็เนื้อนวะมันครับ อันนี้สวยผมชอบนะสวย นี่ ตอก569นี่ จะชัดเจนดี นะฮะ นะครับต่อไปเป็นรูปหล่อนิยมนะครับวัดบางคลานพิมพ์บี นะต้องบอกก่อนว่าพิมพ์บีพิมพ์บี ให้ดูว่าเป็นยังไง นะครับหน้าตาอย่างนี้พิมพ์บี นี่เขาจะอวบๆหน่อยนะครับสังเกตดูถ้าพระถอดพิมพ์จะเล็กๆเลยอันนี้ไม่ถอดแน่นอน นะครับตัดช่อตัดก้นโคตรดีเลย นี่ เอา12,000 บาท นะ เอา12,000 บาทครับ นี่เอา12,000 บาท นะ ต่อไปนะครับพี่ดูเอาละกันสี่ชายเล็กโอ้ยดูโลหะเอา พี่ดูโลหะเอา นี่อ่ะแห้งๆอย่างนี้เลย นะครับเขาจะไม่สว่างนะผิวพรรณแห้งๆอย่างนี้เลยนี่ นี่ แห้งๆดูว่าเป็นจ้ำๆจ้ำๆนะครับ นี่ เอา10,000 บาทครับ10,000 บาทครับพี่ๆนะ มาถึงนี่มั่งมานี่ แพงมากครับชิ้นนี้ โคตรลึกเลยครับพิมพ์แข้งตรงนะครับจอบเล็กพิมพ์แข้งตรง ขนาดพระล้างมานั้นพี่ดูวันนะเขียวอมเหลือง นี่ครับเอา40,000ครับ พระดูง่ายที่สุดองค์นี้ดูง่ายที่สุดลึกๆนะครับลึกๆนะครับสังเกตดูลึกๆครับ ลึกๆมากหู สองข้างลึกมากนะครับนี่ นะครับ อีกองค์นึงเป็นพิมพ์นะครับนิยมเอโหโคตรสวยเลยลึกๆเลยพี่ดู ผิวพรรณแห้งเดิมๆนะครับ ดูคอเป็นเส้นเป็นเส้นเลยอ่ะจมูกไม่ดูฟัน อวบโอ้โหก้นตัด เอา40,000นะ นิยมเอเอา40,000พระแท้ดูง่ายๆนะครับผมบอกให้เลยดูง่ายๆนะครับ หรือว่าใครมีแบบเนี้ยองค์แบบนี้ผมยินดีรับเช่าเอาอย่างนี้ดีกว่ายินดีรับเช่าถ้าใครว่านั่นน่ะผมยินดีรับเช่ามีแบบนี้นะขอให้เป็นแบบนี้นะ นี่ นะครับ นะ ต่อไปนี่ขี้ตาองค์นี้เคยมาไลฟ์ทีงั้นลูกค้าติดเล่นนะ นี่โลหะแท้ๆ ผิวพรรณวรรณะแท้ๆพิมพ์ทรงแท้ๆนะครับ ดูก้นนะครับนี่ เอา 7,000 บาทครับ นะฮะดู สุดท้ายหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้า เอา 6,000 เพ่ ตึงๆเลย พิมพ์ A ครับ ตึงๆเอา 6,000 บาทครับ ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับ EP นี้ขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ FC สวัสดีครับ